มรมเนี่ย เอ๊ะ ชมรมนี้ดูแลกลุ่มสตรีไหม เอ๊ะ ชมรมนี้เกี่ยวกับผู้พิการไหม ถ้าสพคคือครอบคลุม จบ จบศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบล อะไรคะ ฮะ ตำบลของท่านน่ะนะคะ แต่อาจารย์เองนะคะ เนื่องจากอาจารย์มองว่าอาจารย์มีศักยภาพ และก็ทีมงานมีศักยภาพ พอที่จะทำเป็นระดับอำเภอได้ อาจารย์ก็เลยตั้งชื่อว่า ศูนย์พัฒนาครอบครัวอำเภอนิคมคำสร้อย นะคะ เมื่อทำเป็นศูนย์พัฒนางบประมาณที่ขอ มันก็จะเยอะกว่าตำบล นะคะ อาจารย์ว่าอาจารย์จะทำเป็นสพคระดับจังหวัด แต่อาจารย์จะต้องเซตทีมแต่ละอำเภอนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ เรามาดูนะคะ ทีนี้ว่า เมื่ออาจารย์จะขอพูดถึงสพคอย่างเดียวนะคะ จะขอพูดถึงสพคอย่างเดียว หน่วยงานภายนอกอื่น อาจารย์จะไม่พูดแต่แนวทางเหมือนกัน แนวทางเหมือนกันนะคะ ถ้าท่านจะตั้งปุ๊บอาจารย์ถามที่นี่มีใครเป็นสพคมั่งช่วยยกมือหน่อยค่ะสพคมีไหมคะ เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์หรือยังคะ ยังเนาะท่านใดเป็นแล้ว ยังเนาะโอเคท่านใดเป็นกองทุนสวัสดิการคะ มีไหม ไม่มีท่านใดมีชมรมของท่านเป็นกองทุนสวัสดิการใช่ไหมคะโอเคค่ะท่านใดเป็นชมรมผู้สูงอายุ เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ยังคะ ยังเนาะโอเคค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรมีวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่เยอะอยู่เนาะ มีใช่ไหมคะ วิสาหกิจชุมชนใดเมื่อทำเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ก็สามารถพัฒนาได้เฉพาะในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนนั้นอย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนผ้าครามวิสาหกิจชุมชนทำส้มปลาอย่างเงี้ย ท่านจะไป ของงบประมาณว่ามาพัฒนาเด็กและเยาวชน ไม่ได้ ท่านก็จะพัฒนาได้เฉพาะปลาส้ม ท่านอาจจะได้แค่10,000 20,000ไม่เกินนี้ นะคะก็อาจารย์แนะนำว่าให้เป็นสพคนะคะมาดู เห็นชัดไหม อันนี้คือหนังสือรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์นะคะใบสำคัญฉบับนี้ออกให้เพื่อแสดงว่าศูนย์พัฒนาครอบครัวอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ลงนามในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยนะคะท่านก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟล์จัดตั้งสพค ไฟล์ขอเป็นเริ่มพิมพ์ใหม่การเริ่มพิมพ์ใหม่นั้นเดือนหนึ่งก็ไม่เสร็จมันเยอะมากนะคะทั้งระเบียบทั้งสัมมตังนะคะถั่วทีบถั่วแดนเยอะแยะไปหมดเลย